สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการขายลูกสุนัขนะครับซึ่งน้องตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดยอดเลยครับเป็นเกรดประกวดตัวสวยๆเลยครับตัวพ่อตัวแม่น้องนะครับที่มีใบเพชรเต็มใบเลยนะฮะส่วนตัวลูกตัวนี้นะครับเราไม่ได้แจ้งนะฮะเพราะฉะนั้นตัวลูกพูดง่ายๆเลยว่าไม่มีใบครับพี่ครับจะได้ขายกันได้ง่ายราคาถูกๆนะครับน้องตัวนี้นะครับจะเป็นสายพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะครับพี่คราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันว่าเฟรนช์บูลด็อกสวยๆสายประกวดเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะครับดูจากลักษณะโครงสร้างก่อนเลยนะครับอันดับแรกโครงสร้างจะสั้นครับพี่นี่คือตัวผู้นะครับกะโหลกใหญ่นะครับหน้าสั้นมากสั้นป๊อกเลยแล้วหูตั้งเรียบร้อยครับพี่ตรงนี้ที่พี่เห็นเป็นจุดๆนี่เกิดจากยุงกัดนะครับส่วนหางนะครับพี่หางของเฟรนช์บูลด็อกเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่หางตัดนะครับพี่จะเป็นหางสั้นกุดๆตีเกลียวครับผมจะเป็นเกลียวสั้นๆครับอย่างนี้เลยอันนี้นะครับคือมาตรฐานของสายพันธุ์ที่แท้ๆมันสวยๆเป็นแบบนี้ครับลักษณะของแข้งขานะครับพี่แข้งขาสั้นนะครับแล้วมันจะดูแบบป้อมๆหนาๆนะครับส่วนด้านหน้าครับพี่ดูกันเลยครับผมช่วงอกนี่เขาจะกว้างมาก ลักษณะของกลุ่มเฟรนช์บูลด็อกจะแตกต่างจากปั๊กอย่างชัดเจนนะครับปั๊กเนี่ยจะหูตกเฟรนช์จะหูตั้งนะครับลักษณะของใบหน้าเนี่ยใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าปั๊กเนี่ยจะสั้นกว่าเฟรนช์แล้วก็จะมี wrinkle นะฮะแต่ตัวนี้เฟรนช์บูลด็อกเราจะไม่มีแต่เราก็จะเห็นเป็น wrinkle เล็กๆครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเฟรนช์บูลด็อกนะครับพูดง่ายๆเลยว่าน่าจะยาวกว่าปั๊กนิดนึงครับพี่นิดเดียวนะครับสวยๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยลักษณะของน้องตัวนี้นะครับพี่สีของน้องเนี่ยเป็นออกสีเทาๆนะครับแล้วก็ติดลายเสือมานิดนึงนะฮะเนื่องจากตัวพ่อของน้องเนี่ยเป็นลายเสือครับพี่ส่วนตัวแม่เป็นสีเทาน้องก็เลยได้สีแบบนี้มาคราวนี้มาดูเรื่องของขนกันครับพี่ลักษณะของขนเฟรนช์บูลด็อกนะครับพี่จะสั้นนะครับแต่ไม่ได้สั้นแบบกำมะหยี่นะเป็นลักษณะของการสั้นๆครับแล้วลักษณะของหน้าตาแบบนี้แหละครับพี่หน้าตาจะปนๆครับตาจะปนๆหน่อยนะฮะตัวนี้นะครับพี่เล็บดำทั้งสิบแปดนิ้วเลยครับลักษณะนิ้วของน้องตัวนี้นะครับพี่จะมีทั้งหมดสิบแปดนิ้วนะครับหน้าสิบหลังแปดลักษณะของกลุ่มหมาทั่วๆไปนะครับพี่จะมีทั้งหมดสิบแปดนิ้วแต่ถ้าหากมีสิบเก้านิ้วยี่สิบนิ้วเขาเรียกว่านิ้วเกินครับมันจะเป็นนิ้วเท้าด้านหลังครับตรงช่วงนี้ครับ มันจะเกินออกมาหนึ่งนิ้วอย่างนี้ครับเขาเรียกว่านิ้วเกินกลุ่มพวกนี้ต้องคอยดูแลเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเล็บของนิ้วที่มันเกินขึ้นมาเนี่ยมันจะไปแทงที่ขาเขาอะครับแทงที่อุ้งเท้าทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายเพราะฉะนั้นนะครับต้องคอยหมั่นตัดหมั่นดูแลกันอยู่ตลอดครับอีกอย่างนิ้วที่ยี่สิบตรงช่วงนี้ครับนิ้วที่สิบเก้าและยี่สิบเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานเลยครับพี่น้องหมาตัวนี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจของร้านผมเลยนะครับที่ได้เข้ามานานๆครับพี่ผมจะได้เฟรนช์บูลด็อกเข้ามาสักตัวหนึ่งแต่ได้เข้ามาเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆครับพี่สวยจริงๆครับพี่สวยเช้งเลยครับตัวนี้แล้วราคาโคตรถูกร้านของเราพี่เราขายแบบว่าราคาถูกเน้นแบ่งปันครับพี่ทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันครับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับพี่ถ้าหากว่าสนใจยังไงนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับถูกใจเมื่อไหร่สนใจเมื่อไหร่พร้อมเลี้ยงดูเมื่อไหร่นะครับพี่ติดต่อมาหาเราเลยครับช่องทางการติดต่อเรามีทั้งหมดสี่ช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ไลน์แอด Official Page เฟซบุ๊กช่อง YouTube นะครับหรือไม่ก็โทรหาผมโดยตรงที่ศูนย์ แปด เก้ แปด สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ผมรับสายพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับแต่ถ้าหากว่าโทรศัพท์ไม่มีเงินครับพี่พี่สามารถเม้นเอาไว้ในข้อความก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจหรือว่าหน้า YouTube ก็ได้นะฮะแต่ว่าในการเม้นเอาไว้นะครับตรงนี้อาจจะถูกการคัดกรองของระบบโซเชียลคัดกรองออกไปบ้างนะครับบางข้อความผมอาจจะไม่เห็นเนาะแต่ถ้าหากว่าผมเห็นข้อความไหนผมจะรีบโทรกลับทันทีเลยครับหรือไม่ก็เราจะรีบติดต่อกลับทันทีครับพี่ครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้แต่ถ้าหากว่าพี่อยากเห็นก่อนใครผมแนะนำว่าไปกดติดตามจากหน้าเพจ Facebook ไหมหรือไม่ก็ ไลน์ โอ เอ ครับเพราะในสองช่องทางนี้ผมจะแจ้งเตือนพี่ลูกค้าก่อนใครครับช่อง YouTube จะเป็นช่องทางสุดท้ายในการตัดต่อออกมาแล้วนะครับเราถึงจะได้เห็นกันอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับพี่หมาบางตัวเรากว่าจะได้ออก YouTube ครับขายไปหมดแล้วก็มีนะฮะส่วนน้องตัวนี้นะครับพี่ผมบอกเลยว่าผมขายโคตรถูกเลยนะฮะแล้วหมาสวยๆแบบนี้นะครับพี่นานๆได้มาสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วตัวน้องเนี่ยสวยจริงๆครับลักษณะของโครงสร้างลำตัวครับพี่อ้วนป้อมเลยฮะขาสั้นๆหน้าสวยๆโครงสร้างสวยๆเห็นไหมเนี่ยการกินการอยู่ของน้องตอนนี้ครับพี่เราเลี้ยงเป็นอาหารเม็ดนะครับการเลี้ยงอาหารเม็ดจะทำให้น้องนะครับสุขภาพดีและแข็งแรงคุณค่าสารอาหารในอาหารเม็ดเนี่ยมันครบถ้วนหมดแล้วครับเราไม่ต้องแต่งเติมเสริมปรุงอะไรลงไปเลยนะครับพี่แต่ถ้าหากว่าพี่ต้องการที่จะเสริมโปรตีนเอยเสริมแคลเซียมเอยหรือว่าให้กินนมให้กินอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับพี่ตามใจที่พี่อยากจะให้กินนะครับผมแนะนำว่าให้แยกส่วนออกไปจากอาหารเม็ดนะครับอย่าไปคลุกเคล้าปนกันเนาะเพราะมันจะทำให้อาหารเม็ดเสียได้ครับพี่ครับเมื่อเวลาที่มันข้ามมื้อแล้วเราต้องเคาะมันทิ้งไปอย่างเงี้ยครับพี่บางคนนะครับเลี้ยงอาหารเป็นเกรดพรีเมียมนอกเลยครับราคากิโลละเป็นร้อยอย่างเงี้ยครับโคตรเสียดายครับเวลาที่เคาะทิ้งแต่ละครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำว่าให้กินแบบเป็นเม็ดเปล่าล้วนๆครับแล้วค่อยแยกชามเอาแบบนี้จะดีที่สุดนะฮะเมื่อเวลาข้ามมื้อเราก็ยังสามารถที่จะเอาอาหารในชามเดิมครับเติมนิดหน่อยแล้วก็มาให้น้องกินต่อได้นะฮะตรงนี้จะไม่เสียนะครับเราสามารถให้กินแบบนี้ได้แล้วลักษณะของน้องแบบนี้ครับพี่อย่าไปยกกระสอบยี่สิบโลสิบโลมาให้น้องกินนะครับมันจะพังซะก่อนครับจริงอยู่ว่ามันราคาถูกเมื่อเราซื้อเยอะๆแต่การซื้อเยอะนะครับพี่เราจะได้กินแค่ สองถึงสาม กิโลด้านบนครับสำหรับหมาอายุขนาดนี้นะครับจากนั้นไอ้สิบเจ็ดกิโลลงไปอะครับจนถึงก้นถุงอาจจะเป็นเชื้อราได้ครับเพราะว่าในตัวของอาหารเม็ดนะครับพี่มันจะมีคุณค่าความชื้นสัมผัสอยู่นะฮะมันก็เลยไม่เหมาะในการที่จะซื้อเป็นกิโลเยอะๆอย่างนั้นนะครับเอามาให้น้องหมากินครับผมผมแนะนำมาซื้อทีละสองโลสามโลก็พอครับพี่เมื่อเวลาที่น้องหมาโตขึ้นอัตราการกินมากขึ้นค่อยซื้อเป็นห้าโลสิบโลก็ได้ครับแบบนั้นนะฮะแต่ในช่วงนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับให้กินแบบนั้นไปก่อนแล้วเราจะให้กินอาหารของลูกหมาครับพี่จนถึงอายุสองปีเลยครับจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนไปสูตรของหมาโตแต่ในการเปลี่ยนสูตรของหมาโตนะครับพี่ไม่ใช่ว่าพี่ไปกระโดดข้ามแบรนด์อีกนะครับไม่ได้นะต้องให้กินอยู่ในแบรนด์เดิมนะครับเพียงแค่เปลี่ยนสูตรเป็นสูตรหมาโตเท่านั้นเองคราวนี้ในอัตราการกินของน้องหมานะครับพี่บางครั้งอาจจะกินมากบางครั้งจะกินน้อยนะฮะตรงนี้พี่อย่าไปตัดสินใจเองนะครับว่าน้องเบื่ออาหารบางครั้งมันอาจจะเกิดจากอุณหภูมินะครับเกิดจากอากาศหรือไม่ก็เกิดจากภาวะการกินน้ำเยอะมันก็เลยทำให้น้องนะกินอาหารน้อยลงกินน้ำเยอะก็จะขับถ่ายเหลวเป็นเรื่องปกติครับกินน้ำน้อยขี้ก็จะแข็งอีกแต่ถ้าหากว่าน้องมีลักษณะของการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ออกมาเล่นไม่ออกมาสุงสิงไม่ออกมากินเลยตรงนี้ควรพาไปหาหมอด่วนเลยนะครับเนื่องจากว่า อาจจะมีปัจจัยทำให้น้องไม่สบายได้ครับอาจจะมีอาการตัวร้อนเป็นไข้หรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีอาการท้องเสียหรือเปล่าในส่วนของลูกหมานี่เราจะสังเกตหลักๆเลยครับเรื่องของการขับถ่ายนะฮะพยายามดูทุกครั้งนะพี่ว่าน้องขับถ่ายเหลวหรือเปล่านะครับหรือเป็นก้อนหรือเป็นการท้องเสียถ่ายจุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นการท้องเสียนะครับพี่แล้วพี่ไม่ทำการรักษานะมันจะบานปลายไปเรื่อยจนกระทั่งถึงโรคลำไส้อักเสบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้อันตรายมากๆสำหรับหมาที่มีอายุน้อยๆแบบนี้เนาะเพราะการเป็นลำไส้อักเสบนะครับพี่พูดง่ายเลยว่าตายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโรคติดต่อพวกนี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรเลยสำหรับลูกหมามันคืออหิวาตกโรคดีๆนี่เองครับพี่แต่ถ้าหากว่าเป็นไข้หัดมันจะกินสมองครับพี่ทำให้น้อง error ครับหลายๆตัวตายได้เพราะโรคพวกนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นหมาใหญ่หรือลูกหมานะครับถ้าหากว่าเป็นหมาใหญ่อาจจะครองตัวได้พอสมควรแล้วก็ถึงจะเสียชีวิตแต่ถ้าหากว่าเป็นหมาเล็กแบบนี้นะครับพี่มันจะไวมากๆเลยครับในส่วนของเรื่องการกินไก่นะครับหมาพวกนี้นะครับไม่เหมาะสำหรับการกินข้าวหรือกินไก่นะครับทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะกลุ่มเฟรนช์บูลด็อกครับพี่ไม่ถูกกับไขมันไก่เอามากๆแล้วก็พวกกลุ่มข้าวด้วยครับแต่หลายๆตัวสามารถกินข้าวได้นะไม่ใช่ว่ากินไม่ได้มันกินได้ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กินได้แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะกินไม่ได้เลยครับเหตุผลที่กินไม่ได้เกิดจากอะไรหนึ่งขนหลุดขนร่วงครับปากเหม็นมีขี้มูกขี้ตาขับถ่ายเหลวครับแล้วก็มีอาการเกาคันเขาเรียกว่าแพ้แป้งครับหรือไม่ก็ไขมันไก่ครับหมาบางตัวครับที่กินไก่ทั้งชีวิตกินทุกมื้อตั้งแต่เกิดยันตายครับเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะมันทำให้น้องนะครับบางตัวเกิดภาวะเกาคันเป็นขี้เรื้อนได้ง่ายเขาเรียกว่าโรคผิวหนังโดยตรงนะครับพี่การกินไขมันไก่นี่อันตรายมากถ้าเกิดจะต้มให้กินนะครับช้อนไขมันทิ้งให้หมดให้กินเนื้อที่เปื่อยจริงๆกระดูกที่เปื่อยจริงๆนะครับหรือไม่ก็เป็นน้ำที่ไม่มีไขมันปนนะฮะตรงนี้จะดีที่สุดหลีกเลี่ยงข้าวได้หลีกเลี่ยงครับพี่มันไม่เหมาะกับหมาสายพันธุ์นี้จริงๆนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยนะฮะสายพันธุ์นี้ได้หลายตัวนะครับพี่มีปัญหาเรื่องผิวหนังกันเยอะมากเนื่องจากการกินที่ไม่ถูกวิธีการเลี้ยงดูที่ไม่ถูกวิธีครับร้านของเรานะครับพี่ทำการรับจองได้เต็มที่ไม่เกินสี่วันเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าน้องหมาของผมนะครับพร้อมย้ายบ้านแล้วนะฮะลูกหมาของผมที่เข้ามาในมือเนี่ยพร้อมย้ายบ้านอยู่ตลอดเวลาครับพี่ครับไม่จำเป็นต้องจองกันนานๆเลยนะปัญหาของการจองกันนานๆเกิดจากว่าลูกหมาชุดใหม่จะเข้าไม่ได้เพราะชุดเก่ายังไม่ออกไปครับพี่มันเป็นอย่างนี้ครับแล้วเราจะต้องมาเลี้ยงดูน้องไปเรื่อยๆครับซึ่งเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับพี่เต็มที่แค่สี่วันเท่านั้นนะครับอันนี้ขอร้องจริงๆครับพี่ครับผมต้องขอโทษพี่จริงๆนะฮะพร้อมเมื่อไหร่นะครับติดต่อเข้ามาเลยครับอยากได้เมื่อไหร่บอกผมเลยครับถึงแม้ผมจะไม่มีหมาในมือพี่ก็สามารถวางออเดอร์เข้ามาได้นะครับผมจะทำการหาให้พี่อย่างเร่งด่วนเลยร้านของเราขายหมาในราคาที่ถูกเพราะฉะนั้นนะครับสายพันธุ์ที่พี่ต้องการมันอาจจะยังไม่มีในตอนนี้นะครับแต่แน่นอนร้านของเรานะครับเราเป็นร้านขายโดยตรงเราไม่ใช่ฟาร์มนะครับพี่ลูกหมาลูกแมวของเราเนี่ยครับจะวนเวียนหมุนเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนตลอดทั้งปีครับพี่ไม่มีคำว่าขาดมือนะฮะตรงนี้พี่ไม่ต้องห่วงครับพี่อยากได้สายพันธุ์อะไรอะไรยังไงราคาถูกๆหน่อยนะครับกดติดตามเราไว้ครับพี่ครับมีมาเมื่อไหร่ผมจัดให้พี่ทันทีแล้วพี่ไม่ต้องห่วงเลยการจัดส่งของเรานะครับพี่ต่างจังหวัดต่างอำเภออยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับยกเว้นสายใต้นะครับในส่วนของราคานี้สายใต้จะอยู่ที่ หนึ่ง พันเจ็ดร้อย บาทครับผมเนื่องจากว่าทางสายใต้จะเป็นการจัดส่งรูปแบบถึงมือหรือถึงบ้านกันนะคะราคาตัวนี้จะแพงนิดนึงนะครับแต่มันจำเป็นจริงๆครับแต่ถามว่าต่างจังหวัดต่างอำเภอสามารถจัดส่งได้ไหมทำได้เหมือนกันครับพี่จะส่งแบบถึงมือถึงบ้านเลยนะครับราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทครับพี่เราจะส่งให้พี่ไวที่สุดเลยครับพี่ไม่ต้องห่วงครับการจะส่งเราเนี่ยเราจะส่งทุกๆเที่ยงวันนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากเที่ยงไปแล้วนะครับผมจะต้องไปเปิดร้านขายอาหารสัตว์แล้วซึ่งมันจะไม่มีเวลาไปส่งให้พี่ครับเมื่อเวลาที่เราเปิดร้านไปแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าพี่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาดูน้องหมาน้องแมวที่บ้านของเราก่อนนะครับผมแนะนำว่าควรโทรหาผมก่อนทุกครั้งอย่ามาเซอร์ไพรส์นะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านหรือที่บ้านก็ตามเพราะบางครั้งเวลาที่ผมอัดคลิปอย่างเงี้ยครับผมจะเอาน้องหมาน้องแมวกลับมาหมดเลยแต่ถ้าหากอัดคลิปเสร็จปุ๊บผมจะพาไปที่ร้านหมดเลยซึ่งร้านกับบ้านผมห่างเก้ากิโลครับพี่มันอยู่คนละซีกเมืองนะครับถ้าหากพี่มาที่บ้านนะครับแล้วปรากฏว่าไม่มีน้องหมาน้องแมวอยู่นะครับพี่ผมก็บอกเลยมันก็คือบ้านเปล่าๆเนี่ยครับเพราะว่าเราไม่ได้เพาะเราไม่ได้ผสมเราไม่ใช่ฟาร์มครับพี่มันจะไม่มีอะไรให้พี่ดูเลยครับก่อนเข้ามายังไงโทรหาผมก่อนทุกครั้งครับห้ามเซอร์ไพรส์โดยเด็ดขาดนะครับพี่ในส่วนของการโอนเงินมานะครับพี่พี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะไปหลอกจะไปโกงพี่ผมนั่งการันตีหน้ากล้องขนาดนี้ผมไม่หลอกผมไม่ลวงพี่แน่นอนครับพ่อแม่รู้ญาติพี่น้องรู้เพื่อนฝูงรู้อับอายขายขี้หน้าไปหมดซึ่งผมจะไม่ทำแบบนั้นโดยเด็ดขาดครับมันเป็นคติของเราครับพี่ซื่อสัตย์ชัดเจนจริงใจไม่หลอกลวงครับนี่คือคติของร้านเราเลยครับพี่อยากเห็นตัวจริงพี่สามารถ add ไลน์วิดีโอคอลดูตัวจริงก็ได้นะครับถ้าหากว่าไม่สะดวกลงมาแต่ถ้าหากจะเดินทางมารับน้องหรือมาดูตัวน้องด้วยตัวเองอันนี้ผมยินดีมากเลยครับพี่ครับเนื่องจากว่าเราก็จะได้คุยกันด้วยนะฮะได้ปรึกษาหารือกันครับพี่ว่าอะไรยังไงผมทำคลิปวิดีโอบกพร่องตรงไหนนะครับพี่พี่สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับพี่ผมจะได้ทำการปรับปรุงเนาะคลิปผมจะได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับพี่อันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่สำหรับพี่ลูกค้าที่กดติดตามกันไว้นะครับเนื่องจากว่าช่องที่แล้วของผมเนี่ยมันบินไปครับเนื่องจากว่าเราถูกร้องเรียนว่าละเมิดมาตรฐานชุมชนนะฮะเพราะว่าผมไปเปิดราคาทำให้คู่แข่งของเราเนี่ยทำใจไม่ได้ครับเพราะเราขายถูกกว่าเขาเยอะมากมันก็เลยเกิดการร้องเรียนขึ้นเพราะฉะนั้นช่องใหม่นี้นะครับพี่ถ้าหากพี่สนใจเรื่องราคาอะไรยังไงนะครับมาคุยกันหลังไมค์ครับเราจะไม่เปิดราคาที่หน้ากล้องอันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆครับพี่ครับไม่สามารถพูดได้จริงๆครับมันเป็นมาตรฐานชุมชนมันจะถูกเข้าไปอยู่ในเรื่องของการหลอกลวงหลอกขายครับพี่แต่เราขายกันจริงๆเราขายตรงๆพี่เห็นหน้าผมแบบนี้นะครับผมไม่โกหกพี่แน่ๆลูกหมาอยู่ต่อหน้าเราแบบนี้ครับพี่พร้อมขายตลอดเวลาครับเราไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับที่มาพูดสาธยายอะไรก็ไม่รู้มีแต่น้ำแต่เนื้ออะไรก็ไม่รู้ครับจะขายลูกหมาพูดถึงพ่อแม่พูดถึงใบเพชรดีกรีผมไม่สนใบเพชรครับพี่ร้านผมสนใจแค่ลูกหมาเท่านั้นว่าสวยหรือไม่สวยเพชรดีกรีไม่สำคัญครับพี่สำหรับร้านเราราคาเท่านั้นครับที่เราจะว่ากันราคาและความสวยของลูกหมาที่เราจะว่ากันครับพี่ครับส่วนอื่นไม่สนใจเลยครับแล้วหมาแบบนี้ราคาถูกๆอย่างนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากๆครับพี่ครับสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับพี่บ๊ายบาย